มันอันนี้ตอนสาด ลุงมักสาวนา ให้อายสั่นอยู่บนเว ที ออกลำคืนนี้ ถึงฟอนเกิดถึง งาน มาตกลงทางจังจังละเด้อ ว่าทาง ฝากเสียงลอยไปขอกอดน้องแบบน้ำ
1.9 4 ประตูเครื่องเสียงโคตรบึ้มมาแล้ววัยรุ่นจ๋า <laughs> โอ้โห แสบคิงเลยนะรถปี 2016 ครับ เครื่องเสียงบึ้มบึ้ม มากบอ
มากครับไอ้าย
บิ๊กบึ้มนี่มากบอ
มากแห้ง
เครื่องเสียงเต็มลำฝาโปร่งคาร์บอน ฝาท้ายคาร์บอนค้ำหลบป้ายไทเทเนียมนะปีใหม่นี้เสดิร์ดเสเดล ออกพรรษานี้เสดิร์ดเสเดล นะสงกรานต์นี้เสดิร์ดเสเดล <laughs> บึ้ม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 เครื่องเสียงชอบไหม ตั้งแต่วันนี้ถึงพฤษภาปีหน้า ผ่อน 4,000 บาท โอ้โหโคตรสุดลงมาใกล้ๆมาใกล้ๆ โอ้โหสุดในประเทศไทย โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะโคตรถูกเลย ได้เบาะหนังได้เครื่องเสียงเต็มนะแต่ว่าเครื่องเดิมนะจ๊ะอ้าวจัดอีกสักชุดวัยรุ่น
ลำใจมันยับ มันยังนักเธอมาให้เดียวไอ้ก็อยากเขียนให้สมถึงคำซึ้งซึ้งเดี๋ยวกายบรรยายหักสมัครเป็นแต่พิจารณา หรือว่าผู้ชายในสเปคบอกมีผู้บ่าว
วัยรุ่นจ๋า สุดไหม
สุดพี่
ตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ผ่อน 4,000 บาท โอ้โหเหงื่อเต็มตัวเลย <laughs> เหงื่อเต็มตัว โชคเลย
โชคเลย
ออกกำลังกาย นะตอนแรกมันจะลดความอ้วนไหมลงกูว่าเอาคันนี้ไปน่าจะลดความอ้วนลง
เออ น่าจะลดได้จะลดได้
ยาวตั้งแต่ <laughs> เบิดมือเบิดคืนเลย ไม่ลดให้มันรู้ไปนะโอเคไหม
เออ โอเค
มาดูเครื่องเดิมๆครับพี่น้องบ้องไป นะ แผ่นเพจเดิมโอ้โหดูสายไฟดูสายไฟเครื่องโคตรเดิม นะโอ้โหขายโคตรถูกเว้ยรุ่นจ๋า
อืม
ดูดิโคตรสวยโคตรคุ้ม นะฟรีดาวบัตรประชาชนมาเดียวเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจสกัดทุกอาชีพรับมงรับเหมาฟรีดาวเอารถเครื่องเสียงไปผ่อนนะตั้งแต่วันนี้ถึงพฤษภาปีหน้าผ่อน 4,000 หลัง 4,000 ไปแล้วไปผ่อนราคาเต็มที่ 9,000 เอาก่อนปิดคลิปไปรุ่นจ๋า
มีคนที่ใช่อยู่แล้วหรือเป็นสาวโสด